ครับสวัสดีครับ ไป ไอ้นั้นมาไปผัด เส้นเล็กมา จะมากินกับกิมจิ ดูซิว่า มันจะอร่อยไหม นะ แต่กิมจิมันอร่อย กำลังร้อน อันนี้ผัดแบบ ใส่ไข่ แบบบ้านๆแบบ โคตรไทยอ่ะ แบบบอลโลกอ่ะเขาพัดกันก็พัดกันนี้เนี่ย คุยเป็นภาษาโคไทย ดีกว่าเนาะ แต่เสียงมันก็จะเพี้ยนไปนะ นี่นะ อร่อย กับกิมจิ กิมจิ อร่อยจริง แต่กิมจิกินแต่เมื่อวานล่ะวันนี้มากินอีก รสชาติมันก็ออกเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย นะ ไปผัดกินได้นะเส้นเล็กอ่ะ เขามีเครื่องมาอยู่ในถุงเรียบร้อยนะไปซื้อ มาถุงละ20 บาท เอ้ย25นะแล้วก็มาพัดแต่นี่ไม่ได้ใส่สีดำไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำ ก็ เป็นสีออกแดงๆมอเพราะว่า กุ้งเอง ใส่กุ้ง อร่อย ร้อย ภาษาโคไทยก็ร้อย กิมจิ นะ ถ้าเรียกธรรมดาเขาก็เรียกกิมจิ โคไทยกิมจิเอง นะ เข้าปากปุ๊บบอกร้อยเงี้ย